เทพจ้า วันนี้ลูกสาวมา ให้กำลังใจพ่อจ๋าแม่จ๋า ตื่นได้สักพักแล้วเอาพ่อลูกสาวคุยกับ FC นู่นหน่อยไหม คุยกับ FC ไงจัดการใครเมื่อกี้จะจัดการใคร
จัดการป้าข้างบ้าน
จัดการแม่จัดการแม่จัดการแม่
<laughs>
จัดการแม่แม่ดื้อ
จัดการป้าข้างบ้าน
แม่ตื่นสาย
ดูแต่งตัวดีน่ารักหมีวันนี้เป็นลูกหม
ไม่
ี
เดี๋ยวพ่อจ๋าดูให้
ไม่ใช่ลูกหมูวันนี้เป็นลูกหมี
เดี๋ยวพ่อจ๋าดูให้
ใช่ไหมคะ
ทำยังไง
วันนี้เป็นลูกหมีใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อะไร เสียงปั๊ด เป็นไงหนู
ใครเรียกป้าใครเรียกป้าจัดการไหมโอ้ยดูพับลิ้นเมื่อกี้
โอ้หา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 
ตื่นแต่เช้า
โอ้หาหาเยี่ยงคนเก่งคนเก่ง คนเก่งคนเก่งคนเก่ง โอ้ โอ้ ตุ้งแช่ไปเชิดสิงโตหนูพ่อจ๋า
ตู้เช่
ตู้แช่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 
ตู้เซ่ตู้แซ่ตู้แซ่
ตู้แช่
ตู้เซ่ตู้มุยตู้มุยตู้มุยลุยที่มุยตุ้ยมุยตุ้ยมุยตุ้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 ย
ตู้แช่ ตู้แช่ตู้ ปวดหัวเหรอโอ้ปวดหัวเหรอโอ้ลูกปวดหัวโอ้ลูกสาวปวดหัวเหรอ
ปวดหัวเพลงอะไรฟังไม่ออก
นี่
คุณหาหน้าแม่อีกแหละ
ตู้แช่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 
อ่ะเจ๊เอาใหม่ดิ
ตู้แช่
ตุ้ยมุ
เจ๊เอาใหม่
อ่ะ
ยตุ้ยมุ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 ย
ตู้แช่ ตู้แช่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  ตู้แช่
ตุ้ยมุย
ตู้แช่ตู้แช่ตู้แช่
ตุ้ยมุย ตุ้ยมุยตุ้ยมุยตุ้ยมุยอะไรชี้มุยตุ้ยมุยตุ้ยเช่
ตู้แช่ตู้แช่ตู้แช่ ตู้แช่ตู้แช่ตู้แช่
ตุ้ยแช่ด้วยนะตุ้ยแช่ด้วยค่ะ
ตู้แช่ ตู้แช่มาตู้แช่ โอ
ตุ้ย้มุยตุ้ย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 มุยเออชี้มุยตุ้ยมุยตุ้ยมุย
เก่งเก่งดูลูก ไม่ลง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 มันสกปรกมันสกปรก
มุยมุยมุยตุ้ยตุ้ยมุยตุ้ยมุยตุ้ยมุย
มันสกปรกลูก เป็นไง ทำไม
ตอนนี้น้ำหนักน่าจะขึ้นนะคะตอนนี้
โอ้
เต็มกระบะเลยตอนนี้
โอ้ ไม่ต้องพูดถึงนะลูกนะ ลูกสาวพ่อจ๋าสู้อยู่แล้ว
เซ็กซี่ เซ็กซี่หุ่นดีจำมั่มแก้มยุ้ยน่าลุก น่าลุก
มองอะไรลูก
บนเลยรูด
มองอะไร
รูดมูด
ยังไม่มีอารมณ์เล่น
แย่ไม่เนียนเลย
เพิ่งตื่นบังคับให้ตื่นวันนี้บังคับให้ตื่น บังคับให้ตื่นนะบังคับให้ตื่น ใช่ไหมลูกบังคับให้ตื่น
ตุ้ยมุยตุ้ยมุยชุยมุยตุ้ยมุยเออชี้มุยตุ้ยมุยตุ้ยตุ้ย
แต่บางครั้งนะเวลาอุ้มลูกสาวเนี่ยเวลาจับตรงนี้ทุกคนเนี่ย ใจหายคือปอดเขาอะ ทำงานหนัก
ป้ายาจับก่อน
เพราะว่าเขา โดน ไอสารเคมีมันทำให้รัดในปอดมันจะมีผลไม่ที่จับอะ
มันรัดร่างกายผู้หญิง
เราจะสัมผัสได้แล้วว่า เวลาเขาหายใจมันเต้นเลยครับทุกคน ข้างหลังอะ ข้างหลังเนี่ย สงสารเลยอะบางทีอะรู้เลย เพราะไอ้ตัวนี้มันรัดนะครับทุกคน
ต้องตบปอดทุกเช้า
แม่ก็ต้อง ทำปอดให้ แล้วเขาจะชอบ เวลาแม่จ๋าเขาตบปอดอะ ตบข้างหลัง
เขาจะโล่ง
เขาจะโล่งแล้วก็สักพักก็จะมีพวกเสมหะออกมาเยอะเลย นะแต่ว่าเวลาบางทีเผลออุ้มอ่ะอุ้มอุ้ยอะไรวะตกใจเลย
กืดกาดกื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 ดนะ
มันจะได้ยินเสียงเลยอ่ะ เสียงมันจะเข้าฝ่ามือเราเลยอ่ะ น่าเขา ไม่แปลกเลยจ๋าทำไมลูกทำไม
ป้า
ทำไมลูกทำไม
เอาโทรศัพท์มาไหล
ทำไมทำไม
พี่อ๋อถ่ายอยู่เหรอถ่ายอยู่นี่ยัง
ทำไมทำไม
ปิดเสียงให้หน่อยเมื่อกี้ลืม
ทำไมทำไมลูก ตัวนี้พ่อจ๋านะ เอาอุ้มตรงนี้อุ้มตรงนี้อ่ะ ตรงนี้พ่อจ๋าเจ็บข้อมือทั้งสองข้างเลย
อ่ะพี่
เนี่ยบวมทั้งสองข้างเลยเวลาเราจะอุ้มคนนี้มันจะเกร็ง จะขัด ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ก็ดูตัวดิ ไอเป็นตุ่มมงเลยอ่ะ
ดูหน้า เราดูหน้า
ไอเป็นตุ่มมงเลยอ่ะ
แล้วพ่อจ๋าก็เริ่มท้องด้วยเนี่ยท้องออกหน้าเกลียดมาก
เดี๋ยว
น่าจะคลอดไวๆนะ เอาท้องไปคุมลูกสาว
ดูเปล่า ดูทำหน้าดิ
จริงไหมลูก จริงไหมลูกดูหน้าดูหน้า ชื่นใจ เนี่ย ก็หาคุณหมอบ่อย วันนี้ไม่ได้อยู่เพชรบุรี มาทำงานที่กรุงเทพ กลับคืนนี้ดึกๆเลย แต่ลูกสาวก็ยังอยู่กับพ่อจ๋าทั้งวันน่ะ ใช่ไหม
ดูฟัง
ฟังอะไรลูก หิวยังเนี่ย ดูหน้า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  แม่เสร็จยัง
โอ้ยเสร็จตั้งแต่เช้าแล้วพี่
ไป
เรียกอายคนไปเที่ยง
ดูตอนนี้เมียผมเขากำลังจะไปเล่นงิ้ววงไหนที่รักบอกเลย
งิ้วเลี้ยงคนป่วยค่ะเลี้ยงคนป่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวแถวๆนี้แหละใครจ้างก็บอกมา
เล่นที่ไหนอะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่ไม่อยู่ในตะกร้าเนี่ยเขาใช้ทุกชิ้นนะชิ้นละนิดชิ้นละหน่อยไม่ต้องตกใจ เชื่อไหมเคยทะเลาะกับผมแบบหนักเลยคราวนั้นไปสระแก้วปรากฏว่าเครื่องสำอางหายจ้า
แล้วไงต่อ
โอ้โหหนักเลยตอนอยู่กันใหม่ๆอ่ะ
ความสุขของกะทิ
หายแล้วใครเอาไป
ไม่เข้าใจว่าไอ้เครื่องสำอางมันสำคัญกับชีวิตเขามากอ่ะ
แล้วสรุปเจออยู่ที่ไหนใต้เบาะรถ
ไม่เจอค่ะน่าจะตกไปทั้งกระเป๋าเลย
อ้าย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 า
โอเคโอเคโอ้พ่อจ๋าไม่ได้ว่าลูกพ่อจ๋าไม่ได้ว่าพ่อจ๋า
อย่าว่าแม่เขาอย่าว่าแม่เขา
พ่อจ๋าไม่ได้พ่อจ๋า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 ตรงนี้ใช่ไหม
ช่วยให้เกียรติแม่เขาด้วย
โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ไปกล่อมตัวเองนอนเลยไปเอเอก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอเอก่อน
บ๊ายบาย
เอเอเอไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว